สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินเข้า 24 ชั่วโมง 6 ราศีนี้ ความรวยเสิร์ฟถึงที่ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของคนทั้ง 6 ราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าดวงปัง เงินก็เลิศ ได้รับทรัพย์ก้อนโตกันไปเลยนะคะ เรียกได้ว่าเงินมาเสิร์ฟถึงที่เลยค่ะสำหรับคนทั้ง 6 ราศีนี้ที่ดวงจะปัง รับทรัพย์ก้อนใหญ่ แถมเรื่องดวงการงานก็ปังไม่แพ้ใครเลยนะคะสำหรับ 6 ราศีที่ว่าจะมีราศีของท่านหรือเปล่า มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะมีเรื่องดีๆ ในเรื่องของการลุยโปรเจกต์ต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ การเงินจะคล่องตัวตลอดค่ะ การเงินสะพัด มีรายได้เข้ามาตลอด เรียกได้ว่าปังตลอดเลยในช่วงนี้นะคะ มาต่อกันที่ราศีถัดไปเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ชะตาชีวิตในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมจะรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะแฮปปี้มีความสุขสักเท่าไหร่นัก ให้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็จะได้รับความสำเร็จค่ะ เงินเข้ารับทรัพย์ คู่ครองก็จะนำโชคมาให้ คนที่ชอบเสี่ยงโชคก็จะโชคดีมากๆ การเงินดี เฮง ถูกหวยรวยหุ้นว่าอย่างนั้นได้เลยนะคะ มาถึงราศีถัดไปคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ชาวราศีมีนชีวิตดี เย็นสบาย เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ติดต่องานอะไรก็สำเร็จได้ผล เป็นช่วงที่งานต่างๆที่ค้างคาอยู่จะสำเร็จ สมหวัง แถมยังมีเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคก็จะได้โชคตามใจปรารถนาด้วยค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีคือ ท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ การติดต่อประสานงานต่างๆ กิจการงานจะได้รับผลดี มีความสำเร็จจากผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา งานดีขึ้น รายได้ก็จะเยอะขึ้น มีโอกาสสำเร็จเกี่ยวกับงานทางออนไลน์ จะได้รับความสำเร็จดี สามารถต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกจะมีความสำเร็จดีนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะสำเร็จเป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นอาชีพที่2 การงานดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ติดต่ออะไรก็สำเร็จ เป็นช่วงที่โชคดีมากๆในเรื่องของการเงิน คิดอะไรได้ให้ลงมือทำเลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ ดวงชะตาจะมีโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา จะมีโชคจากคนเก่าๆ เช่น แฟนเก่า คนคุยเก่า คนที่เคยทำงานด้วยกัน จะติดต่อกลับมา ทั้งลูกค้าเก่า หัวหน้าเก่า ยิ่งในช่วงนี้นะคะ เงินจะเข้ามาดีมาก งานที่รวมกลุ่มเป็นทีม จะได้รับความสำเร็จดี แล้วก็เป็นช่วงที่การงานดีมากๆ จะมีโชคดีในเรื่องของความบันเทิงเข้ามาด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 6 ราศีที่ช่วงนี้เงินดีทรัพย์มานะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ